สวัสดีครับหนุ่มสกลครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มสกลมาส่งมันหมักยีสต์ให้กับพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงหมู จุดนี้เป็นเกษตรกรเลี้ยงหมูครบวงจรนะพี่น้องมีทั้งแม่พันธุ์และก็หมูขุนครับอ่าแล้วก็อนุบาลเองมีครบหมดเลยครับพี่น้อง และก็อีกอย่างนะพี่น้อง ลูกค้าฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ ผสมเทียมแล้วประสบผลสำเร็จมากๆนะพี่น้องได้ลูกดกขนาดพี่น้อง บางตัว สิบเจ็ด สิบแปด ตัวพี่น้องคลอดออกมาปาดหลายครับหนุ่มสกลสะออนครับพี่น้องสำหรับมันหมักยีสต์ของหนุ่มสกลเป็นสูตรเข้มข้นนะพี่น้องสามารถใช้ได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และก็หมูขุนวัวควายเป็ดไก่ปลาเลี้ยงได้หมดเลยครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากทดลองโทรหาหนุ่มสกลได้พี่น้องที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากปรึกษาเรื่องหมูก็โทรมาหาหนุ่มสกลได้นะพี่น้องโทรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้คำปรึกษากันได้นะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจทักมาครับสำหรับจุดที่สองเป็นลูกค้าที่เลี้ยงวัวขุนแล้วก็หมูนะพี่น้องส่วนวัวจะอยู่อีกจุดหนึ่งนะพี่น้องจุดนี้เป็นจุดที่เอาของลงมาส่งนะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจทักหาหนุ่มสกลได้ตลอดเวลา ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนุ่มสกลเบอร์นี้เบอร์เดียวครับ